สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็ยังอยู่ที่เรื่องของการจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับก็เป็นการนำเสนอโจทย์ปัญหาในระดับที่มันซับซ้อนขึ้นจากเนื้อหาในคลิปก่อนหน้านะครับ ตัวอย่างครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ห้องหนึ่ง มียี่สิบสี่คนนะครับถ้าต้องการเลือกนักเรียนสี่คนเพื่อเอามาเป็นกรรมการห้องนะครับโดย โดยมีหนึ่งคนในสี่คนที่เลือกมาเนี่ยนะครับเป็นหัวหน้าห้องถามว่าจะมีวิธีเลือกทั้งหมดกี่วิธีสำหรับวิธีทำครับ ในส่วนของการเลือกคณะกรรมการนะครับมาสี่คนแล้วก็ในสี่คนนี้ก็จะมีหัวหน้าจริงๆเราสามารถดำเนินการ ได้อยู่สองลักษณะนะครับก็คือในลักษณะแรกเนี่ยอาจจะเลือกกรรมการมาก่อนนะครับเลือกกรรมการมาให้ได้สี่คนก่อนแล้วในสี่คนเนี่ยก็จะต้องเลือกคนหนึ่งมาเป็น มาเป็นอะไรนะมาเป็นหัวหน้าห้องนะครับนี่คือแนวทางที่หนึ่งหรือไม่ก็เราอาจจะเลือก หัวหน้าห้องมาก่อนครับคนหนึ่งจากคนทั้งหมดยี่สิบสี่คนนะครับพอได้หัวหน้าห้องปั๊บ ก็ เหลือกรรมการใช่ไหมครับเหลือกรรมการอีกสามคนก็จะไปเลือกมา เลือกมาจากไหนก็จะเลือกมาจากยี่สิบสามคนที่เหลือนะครับ โอเคนะเลือกยี่สิบสามคนที่เหลือเลือกมาสามคนมาเป็นกรรมการเราก็จะได้กรรมการอยู่ทั้งหมด สี่คนนะครับโดยหนึ่งในสี่นั้นเป็นหัวหน้านะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดำเนินการคำนวณโดยใช้กระบวนการแบบไหนนะครับในแนวคิดแรกนี้นะครับ ก็จะนำเสนอโดยการ ทำงานแบบสองขั้นตอนนะนะนะครับก็โดยการเลือกกรรมการห้องออกมาก่อนนะครับสเต็ปที่หนึ่งเลือกกรรมการห้องมาก่อนให้ได้สี่คนนะครับจากไหนจากคนยี่สิบสี่คนนะครับแล้วตามด้วยการเลือกหัวหน้าห้องเอามาจากไหนเอามาจากสี่คนที่เป็นกรรมการห้องนี่แหละนะครับแล้วในลักษณะของการทำงานในการเลือกคณะกรรมการให้เสร็จสมบูรณ์เนี่ยมันเป็นสองขั้นตอนที่ต่อเนื่องกันนะครับดังนั้นเราก็จะเอาจำนวนวิธีการ ในการทำงานสองขั้นตอนนี้มาคูณกันนะถ้าต่อเนื่องต้องเอามาคูณกันนะครับโดยการเลือกกรรมการห้องครับ จำนวนวิธีการก็จะได้มาจาก สี่ ยี่สิบสี่ สี่ ซึ่ง สี่ ยี่สิบสี่ สี่ นี่ความหมายก็คือ จากทั้งหมดยี่สิบสี่คนเราจะเลือกมาสี่คนนะครับไม่ได้สนใจลำดับนะขอให้ได้สี่คนนะครับใครก่อนใครหลังก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วต่อไปก็เลือกหัวหน้าห้องใช่ไหมครับเลือกหัวหน้าห้องมาจากไหนก็เลือกจากกรรมการสี่คนที่เลือกมาจากตอนแรกนี่แหละนะครับ อ่าแล้วเราก็เอาจำนวนวิธีทั้งสองเนี่ยหลังจากที่ได้ตัวเลขมาแล้วนะนะครับก็มาคูณกัน เพราะฉะนั้นโดยเป้าหมายของเราครับในการคำนวณค่าก็จึงจะหาได้จาก การนำ สี่ ยี่สิบสี่ สี่ นะครับคูณกับ สี่ สี่ หนึ่ง ซึ่งการหาค่าของแต่ละตัวมันก็มีสูตรอยู่แล้วนะนะครับซึ่งก็ต้องจำสูตรให้ได้จากคราวที่แล้วนะครับที่ได้นำเสนอไป สี่ ยี่สิบสี่ สี่ ก็คำนวณโดย โดยอะไรครับ ยี่สิบสี่ fac ส่วนด้วย ยี่สิบสี่ลบสี่ fac สี่ fac นะครับนี่ตามนี้เลยอันนี้อันนี้สูตรเลยนะนะครับ โอเคนะเพียงแค่เปลี่ยนจากสูตรเป็นตัวเลขที่ ตรงตามเงื่อนไขนะนะครับนี่คือ C ยี่สิบสี่ สี่นะครับแล้วจากนั้นคูณต่อด้วย C สี่หนึ่ง ซึ่ง C สี่หนึ่ง ก็คำนวณโดย แทนค่าในสูตรเป็นสี่ fac ส่วนด้วยสี่ลบหนึ่ง fac แล้วก็หนึ่ง fac นะครับ จากนั้นก็กระจาย factorial คำนวณค่าตรงไหนคำนวณก่อนก็ยี่สิบสี่ลบด้วยสี่ก็เป็นเท่าไหร่ยี่สิบ fac ใช่ไหมครับแล้วเราก็แตกยี่สิบสี่เนี่ย ออก จนถึงยี่สิบ fac นะครับ ตามรูปแบบการคำนวณของ factorial ในเนื้อหาก่อนหน้าอีกหลายคลิปอยู่นะครับที่เราเคยได้เรียนรู้ไปแล้วนะก็แตก ออกมานี่ตามนี้เยอะพอสมควรนะนะครับยี่สิบสี่ fac ก็แตกเป็นยี่สิบสี่คูณยี่สิบสามคูณยี่สิบสองคูณยี่สิบเอ็ดและก็คูณยี่สิบ fac นะครับ อ่ะแล้วในส่วนของชุดหลังนี่แหละชุดหลังก็แตกเหมือนกันนะครับสี่ลบหนึ่งก่อนในวงเล็บนี้สี่ลบหนึ่งได้สามนะครับก็เป็นสาม fac แล้วเราก็แตกสี่ fac ออกมาเป็นสี่คูณสาม fac นะครับโอเคแล้วในขณะที่หนึ่ง fac เออมันก็เป็นหนึ่งเราอาจจะไม่เขียนก็ได้นะครับ แล้วทีนี้เข้าสู่กระบวนการคำนวณตัดแล้วล่ะนะยี่สิบ fac กับยี่สิบ fac ข้างหน้าเนี่ย ตัดปั๊บหายนะครับ นี่แหละเหตุผลที่เราไม่แตกไปเรื่อยๆนะนะครับเราแตกสุดที่ยี่สิบ fac พอมันจะได้ตัดได้นะครับ แล้วมีส่วนไหนอีก ก็จะมีในส่วนของสี่คูณสาม คูณสองคูณหนึ่ง สี่คูณสามเป็นเท่าไหร่เนี่ยสี่ สาม สิบสอง สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่นะข้างล่างเนี่ยเป็นยี่สิบสี่ก็ตัดกับยี่สิบสี่ข้างบนได้เลยนะครับ ก็จะเหลือตัวเลขอยู่ที่ยี่สิบสามคูณยี่สิบสองคูณยี่สิบเอ็ดก็ไปทดมาตามความ สามารถของนักเรียนเองอะนะนะครับก็จะได้ค่าออกมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบหก นะครับยังไงก็เช็คตัวเลขด้วยนะครับถ้าผิดยังไงก็แจ้งกันแต่ น่าจะถูกอยู่นะครับ แล้วในส่วนของตัวหลังครับ ไอ้ตัวเนี้ยสาม fac ก็ตัดกับสาม fac นะก็เหลือสี่ใช่ไหมครับอ่ะก็คูณกับสี่ แล้วคูณเลขต่ออีกนิดนึงนะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบหก คูณด้วยสี่ก็จะได้ค่าออกมาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยสี่ นะครับนี่คือเอ่อวิธีการเลือกคณะกรรมการชุดนี้ทั้งหมดนะจะมีอยู่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยสี่ วิธีด้วยกันนะครับซึ่งเป็นการได้มาของคณะกรรมการสี่คนโดยหนึ่งในสี่เนี่ยก็จะเป็นหัวหน้าห้องนะครับ อันนี้แนวทางที่หนึ่งนะครับจากที่บอกไปตอนแรกเราอาจจะไม่ทำตามรูปแบบนี้ก็ได้รูปแบบนี้คือการเลือกกรรมการห้องมาก่อนสี่คนแล้วในสี่คนนี้ก็จะถูกเลือกมาหนึ่งคนเพื่อเป็นหัวหน้าห้อง แล้วทีนี้อีกแนวทางหนึ่งที่เคยว่าไว้ก็คือเราอาจจะเลือกหัวหน้าห้องมาก่อนก็ได้นะครับเลือกหัวหน้าห้องมาก่อนจากไหนจากคนยี่สิบสี่คนเลือกหนึ่งคนมาเป็นหัวหน้าแล้วจากนั้นในยี่สิบสี่คนเนี่ยมาเป็นหัวหน้าแล้วหนึ่งคนก็จะเหลืออยู่ยี่สิบสามคนที่เราจะคัดมาเป็น กรรมการห้องนะครับอีกสามคนนะ กระบวนการนี่ขั้นตอนเป็น สอง ขั้นตอนต่อเนื่องกันนะครับ เราก็จะนำ จำนวนวิธีใน สอง ขั้นตอนเนี่ยนะครับ แต่ละแต่ละขั้นตอนเนี่ยนะมาคูณกัน ซึ่งการเลือกหัวหน้าห้องครับจาก ยี่สิบสี่ เลือกมา หนึ่ง ใช่ไหม การคำนวณก็มีสูตรก็คือ C ยี่สิบสี่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ เลือกกรรมการห้องก็เหลือ ยี่สิบสาม คนใช่ไหม จาก ยี่สิบสี่ เป็นกรรมเอ่อเป็นหัวหน้าห้องแล้ว หนึ่ง ก็เหลือ ยี่สิบสาม ใน ยี่สิบสาม คนก็เลือกมา สาม คนเพื่อเป็น กรรมการนะครับ โอเค นี่คือรูปแบบการหา จำนวนวิธีเลือกคณะกรรมการนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราก็คือนี่แหละเราจะคำนวณค่านี้แหละออกมา C ยี่สิบสี่ หนึ่ง คูณด้วย C ยี่สิบสาม สาม โดยที่ C ยี่สิบสี่ หนึ่ง C ยี่สิบสี่ หนึ่ง ก็คำนวณตามสูตรก่อนนะครับ สูตร ก็ ซี เอ็น อาร์ จำได้ไหม ก็น่าจะจำได้แหละ เพราะตัวอย่างเมื่อกี้ก็คำนวณด้วยสูตรเดิมๆเนาะนะครับ ก็ ยี่สิบสี่ fac ส่วนด้วย ยี่สิบสี่ ลบ หนึ่ง fac หนึ่ง fac ใช่ไหมครับ นี่ตามนี้ แล้วก็ ในส่วนของตัวหลังครับ C ยี่สิบสาม สาม ก็จะเป็น ยี่สิบสาม fac ส่วน ยี่สิบสาม ลบด้วย สาม fac แล้วก็คูณ สาม fac ตรงนี้นะครับ คำนวณทีนี้ ชุดนี้ก่อนนะ ชุดนี้ก่อน เอ่อ ยี่สิบสี่ ลบด้วย หนึ่ง ยี่สิบสี่ ลบด้วย หนึ่ง ได้ ยี่สิบสาม ก็เป็น ยี่สิบสาม fac งั้นก็แตก ยี่สิบสี่ ออกเป็น เอ่อ ยี่สิบสี่ fac แตกออกเป็น ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสาม fac ใช่ไหมครับ อ่า มันก็ พอจะได้ตัดกันนะครับ แล้วในส่วนของตัวหลังครับ ตัวหลัง ยี่สิบสาม ลบด้วย สาม เหลือ ยี่สิบ นะครับ ก็แตก ยี่สิบสาม ออกไปจนถึง ยี่สิบ fac ก็พอ เพื่อที่จะตัดกับข้างล่างตรงนี้นะครับ แตกออก แล้วก็มาดำเนินการ คำนวณค่าต่ออีก step หนึ่งครับ ยี่สิบสาม fac ตัด ยี่สิบสาม fac ได้ เหลือ เหลือ เหลือเท่านี้เนาะ เหลือ ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่ง จริงๆเหมือนจะยากเนาะ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเรามองอีกลักษณะหนึ่งครับ ขอ พูดในลักษณะการ มุมมองแบบไม่คำนวณแล้วกันสำหรับ C ยี่สิบสี่ หนึ่ง คำว่า C ยี่สิบสี่ หนึ่ง คือการเลือกคนมา หนึ่ง คนจากทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน ซึ่งจำนวนวิธีในการเลือกนั้นก็คือเราเลือกใครมาก็ได้ใช่ไหม เลือกใครมาก็ได้นะครับ ก็จะได้อยู่ ยี่สิบสี่ วิธี เพราะมีคนให้เลือกอยู่ ยี่สิบสี่ คนง่ายๆเลย ก็จะไม่ต้องคำนวณนะครับ อาศัย ลักษณะของความเข้าใจในความหมายของการจัดหมู่การเลือกสิ่งของก็ได้นะครับ ก็ได้ ยี่สิบสี่ คราวนี้ตัวที่เราจะคำนวณอาจจะหนักหน่อยจริงๆ ก็คือตัวข้างหลังเนี่ยครับ ก็บนล่างปั๊บตัดกัน หายเหลืออะไรอีก เหลือ เอ่อสาม สอง หก หกก็อืม ไม่น่าจะตัดได้เนาะนะครับแต่ ก็ทยอยตัดเอา อะไรตัดสามกับยี่สิบเอ็ดนี่ตัดได้นะได้เจ็ดเนาะสองกับยี่สิบสองก็ตัดก็เหลือสิบเอ็ดนะนะครับนี่ตัด ปั๊บนะครับแล้วก็จะเหลือยี่สิบสามคูณสิบเอ็ดคูณเจ็ดครับก็จะได้เลขออกมา ได้อยู่ที่ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับแล้วก็จำนวนสองจำนวนนี้คูณกันต่ออีกทีหนึ่งก็จะได้ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยสี่ วิธีซึ่งก็จะ ตรงกันกับนี่การคำนวณในรูปแบบก่อนหน้านะนะครับแต่ว่าคำนวณคนละสเต็ปคนละรูปแบบกันคนละแนวคิดเนี่ยนะนะครับสรุปครับ ก็จะมีวิธีการเลือกคณะกรรมการและหัวหน้าห้องเท่ากับ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยสี่ วิธีเช่นเดียวกันนะครับเรียบร้อย อ่ะมาดูตัวอย่างต่อมาครับ จงหาจำนวนวิธีเลือกตัวแทนนักเรียนห้าคนจากนักเรียนกลุ่มหนึ่งซึ่งมีแปดคน ตัวอย่างนี้เหมือนจะถอยหลังกลับมาที่การคำนวณผ่านสูตรง่ายๆเลยนะนะครับไม่ได้ซับซ้อนแล้วนะครับเมื่อกี้ตัวอย่างแรกหนักอันนี้ถอยกลับมาแบบเบาๆครับ สำหรับวิธีครับ วิธีทำ ก็เป้าหมายของเราก็คือเลือกตัวแทนนักเรียนนะครับ เลือกให้ได้ห้าคนนะจากที่มีอยู่ทั้งหมดแปดคนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะคำนวณคือค่าของ ซี แปดห้า ครับ ซี แปดห้า ก็เพียงแค่แทนสูตรแหละ ซี แปดห้า ก็คำนวณเป็นแปดแฟกส่วนด้วยแปดลบห้าแฟก ห้าแฟกนะครับตามนี้ แล้วคิดเลขแปดลบห้าก็ได้ สามเนาะแปดลบห้าได้สาม ก็เป็นแปดแฟกส่วนสามแฟกห้าแฟก แล้วเราก็แตกแปดแฟกนะครับ เพียงแต่ว่าตัวหน้านี่ลบแล้วเหลือน้อยนะนะครับน้อยกว่าตัวที่อยู่ข้างหลังตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราแตก ก็ไม่จำเป็นต้องยึดตัวหน้านะนะครับไม่ต้องเป็นต้องยึดตัวหน้าเรามาพิจารณายึดตามตัวที่เยอะที่สุดเท่าที่เราจะตัดได้นะซึ่งในที่นี้แปดแฟกก็จะแยกออกมาสุดที่ห้าแฟก ก็พอนะครับ ก็จะได้เป็นแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าแฟกนะเนี่ยตามนี้ในขณะที่สามแฟกก็แยกเป็นสามคูณสองคูณหนึ่ง จริงๆถ้าพูดถึงว่าแตกมาถึงหนึ่งนี่ก็ค่อนข้างเปลืองนะนะครับค่อนข้างเปลืองก็อาจจะไม่ต้องเขียนก็ได้เลขหนึ่งนะครับ อ่าแล้วยังไงอ่ะตัดก่อนตัดก่อนห้าแฟกกับห้าแฟกบนล่างตัดกัน สาม สอง เป็นหก หกคูณหนึ่งก็ได้หก หกล่างหกบนตัดกันนี่นะครับเหลือแปดคูณเจ็ด แปด เจ็ดได้ ห้าสิบหกนะครับก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วว่า จำนวน ตามเงื่อนไขดังกล่าวก็คือจำนวนวิธีการเลือกตัวแทนนักเรียนห้าคนจากนักเรียนทั้งหมดแปดคนเนี่ยก็จะมีจำนวนวิธีการเท่ากับห้าสิบหกวิธีนั่นเองครับเรียบร้อย ตัวอย่างต่อมาครับ ข้อสอบอัตนัยชุดหนึ่งมีหกข้อถ้าคำสั่งระบุว่าให้เลือกทำเพียงสี่ข้อนะครับจงหาจำนวนวิธีในการเลือกทำข้อสอบ คือไม่รู้ว่าข้อสอบแต่ละข้อยากหรือง่ายนะเอาแบบ สุ่มๆทำก็แล้วกันประมาณนั้นน่ะนะครับ ก็จากหกข้อทำเพียงสี่ข้อจะมีวิธีการเลือกทำข้อสอบได้กี่วิธี วิธีทำครับ ก็เป้าหมายค่อนข้างง่ายนะนะครับพอๆกับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เลย มีหกเลือกทำสี่ หกเลือกสี่ก็คือหาค่าของ สี่ หก สี่ครับ คำนวณค่าแทนค่าตามสูตรเลย หก แฟกส่วนหกลบสี่แฟก สี่แฟกตามนี้ครับสูตรสูตรสูตรจำให้ได้ แล้วก็หกลบด้วยสี่ได้สองก็จะเป็นหกแฟกส่วนสองแฟกสี่แฟกแล้วเราก็แตกหกแฟกครับ ซึ่งเยอะกว่าข้างล่างนะนะหมายถึงรูปที่ติด factorial นะครับ หกแฟกแตกออกจนถึง สี่แฟกนะครับหกคูณห้าคูณสี่แฟก แล้วก็จะตัดกันครับ ตัดสี่แฟกกับสี่แฟกปั๊บสองที่เหลืออยู่ข้างล่างก็ไปตัดกับหกได้นะนะครับ หกกับสองตัดกันก็เหลือสามนะครับปั๊บเหลือสาม สามมาคูณกับห้าก็ได้ สิบห้านะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ข้อสรุปแล้วครับว่าจำนวนวิธีในการเลือกทำข้อสอบตามเงื่อนไขเนี่ยก็คือหกข้อเลือกทำสี่ข้อเนี่ยมีอยู่ สิบห้าวิธีด้วยกันซึ่งสิบห้าวิธีทำอะไรบ้างก็ ไม่ได้ไปสนใจรายละเอียดนะอาจจะเป็นเลือกทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ก็ได้นะครับหรือเลือกทำข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าก็ได้ขอให้ได้ทำแค่สี่ข้อนะครับก็ถือว่าจบแล้วนะครับแต่เราอย่างที่บอกเราไม่ได้สนใจว่าเราจะทำอะไรบ้าง ข้อไหนบ้างนะนะครับสนใจแต่จำนวนวิธีก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับตัวอย่างต่อมาครับถ้าต้องการเลือกคณะกรรมการนักเรียนเก้าคนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยนักเรียนชายห้าคนและนักเรียนหญิงสี่คน จากผู้สมัครที่เป็นนักเรียนชายยี่สิบคนและก็นักเรียนหญิงสิบห้าคน จะมีวิธีการเลือก กรรมการนักเรียนชุดนี้ มีจำนวนวิธีเท่าไหร่มีกี่วิธีนะครับอ่ะ สำหรับแนวคิดครับ ก็คล้ายๆกับตัวอย่างแรก สุดของคลิปนี้เลยนะนะครับอ่ะแนวทางครับภารกิจของเรา เราก็อาจจะ เลือกนะครับ เลือกกรรมการเนี่ยอาจจะเลือกกรรมการชายก่อนก็ได้แล้วค่อยเลือกกรรมการหญิง นะครับหรือเลือกกรรมการหญิงก่อนแล้วค่อยมาเลือกกรรมการผู้ชายก็ได้นะครับซึ่งกรรมการชายก็ต้องได้มา กี่คนก็ต้องได้มาห้าคนกรรมการหญิงก็ต้องได้มาสี่คนมันก็จะรวมเป็นเก้าคนนะครับมีข้อจำกัดเรื่องหญิงเรื่องชายด้วยนะนะครับอ่ะแนวทางของเราครับภารกิจของเราเลือกกรรมการชายก่อนแล้วตามด้วยเลือกกรรมการหญิงเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสองขั้นตอนย่อยต่อเนื่องกัน แนวทางในการหาเราก็จะเอาจำนวนวิธีการย่อยๆทั้งสองขั้นตอนเนี่ยมาคูณกันก็จะได้เป็นจำนวนวิธีการทั้งหมดนะครับ การเลือกกรรมการชาย กรรมการชาย มาจากไหนอ่ะกรรมการชายห้าคนจะมาจากนักเรียนชายยี่สิบคนนะครับคัดมาจากนั้นแหละนะก็คือคำนวณค่า C ยี่สิบห้า ทำนองเดียวกันเลือกกรรมการหญิงเลือกสี่คนจากสิบห้าคนนะเพราะมีผู้หญิงเนี่ยนักเรียนหญิงที่สมัครอยู่สิบห้าคนขอมาแค่สี่คนเนี่ยก็คือ C สิบห้า สี่ แล้วอย่างที่บอกตอนแรกก็คือต้องนำสองค่าเนี่ยมาคูณกันถึงจะเป็นจำนวนวิธีการทั้งหมดที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่ะคำนวณทีนี้นะครับค่าเป้าหมายของเราก็คือตรงนี้แหละนะครับ C ยี่สิบห้า คูณกับ C สิบห้า สี่ แล้วยังไง ก็ไปหาค่าแต่ละ C ออกมาครับ C ยี่สิบห้า ก็ตามสูตรครับก็จะเป็น ยี่สิบ แฟกส่วน ยี่สิบ ลบด้วย ห้า แฟก แล้วก็ ห้า แฟกนะครับที่เป็นตัวส่วนอยู่ข้างล่างนะ แล้วคูณต่อด้วย C สิบห้า สี่ C สิบห้า สี่ ก็คำนวณเป็น สิบห้า แฟกส่วน สิบห้า ลบด้วย สี่ แฟก สี่ แฟกนะครับตามนี้ตามนี้ แล้วที่เหลือก็ลงมือคำนวณแหละครับ คำนวณในส่วนของการลบก่อนเนาะ step เดิมๆเลยยี่สิบลบด้วยห้าได้สิบห้า ก็เราก็จะแตกยี่สิบแฟกข้างบนเนี่ยออกมาจนถึงสิบห้าแฟกนะนะครับ นี่ก็ได้ตามนี้ครับยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้าแฟกนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยทยอยตัดนะนะนะครับเขียนอยู่ในรูปของการ กระจายการแตก factorial ออกมาก่อนนะครับสำหรับชุดหลังก็จะเป็นสิบห้าลบด้วยสี่เนี่ยข้างล่างก็เหลือเป็นสิบเอ็ด ใช่ไหมสิบเอ็ดแหละนะครับสิบเอ็ดแฟกงั้นสิบห้าแฟกก็แตกมาจนถึงสิบเอ็ดแฟกนี่แหละนะครับก็จะได้ตามนี้ แล้วทีนี้ก็ทยอยคำนวณนะครับ สิบห้าแฟกกับสิบห้าแฟกบนล่างตัดกันนะครับนี่ มีอะไรอีก สี่ ห้า ยี่สิบก็ตัดตรงนี้เลยนะครับเมาเมาเลยตัดเมาเมาเลยครับนี่อะไรอีกสาม สอง หก หกกับสิบแปดตัดกันได้สามเนาะโอเคครับ ตัดกระจุยกระจายหมดแล้วล่ะนะครับเหลือเลขอะไรบ้างที่จะต้องคำนวณต่อสำหรับข้างหน้าก็เหลือสิบเก้าคูณสามคูณด้วยสิบเจ็ดแล้วก็คูณด้วยสิบหกข้างล่างหายเกลี้ยงนะก็ คิดเลขออกมาก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่ แล้วตัวหลังครับ ตัวหลังก็ตัดเหมือนกันแหละอุตส่าห์กระจายไว้ละ สิบเอ็ดแฟกกับสิบเอ็ดแฟกตัดกันปั๊บมีอะไรอีก มีเอ่อสี่ สาม สิบสองเนาะก็ตัดกับสิบสองได้นะครับหายไปเหลือ นี่สองกับสิบสี่ครับก็ตัดกันก็เหลือเจ็ดก็ คำนวณสิบห้าคูณเจ็ดคูณด้วยสิบสามครับเหลืออยู่แค่นี้แหละตัวเลขที่จะคำนวณ แต่ก็ค่อนข้างต้อง ทดเยอะอยู่เหมือนเดิมเลยเนาะนะครับอ่ะ ไม่ว่าจะด้วยความสามารถยังไงก็แล้วแต่ครับเราก็จะได้เลขออกมาสำหรับข้างหลังเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า แล้วหาผลคูณต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ทดกันเหมือนประถมเลยนะเนี่ยนะครับก็จะได้อยู่ที่ โอ้ เยอะๆ เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ วิธีด้วยกันนะครับ ในการเลือกคณะกรรมการ ชุดนี้นะครับ ส่วนเลือกยังไงบ้าง โอ้ย ถอดใจแล้วล่ะ ตัวเลขขนาดนี้คงไม่ไล่ออกมาเนี่ยนะ นะครับ ถ้าอยากได้ความชัดเจนในยุคนี้ก็สามารถใช้ เอ ไอ น่าจะได้มั้ง หรือว่า หรือว่า เอ ไอ ก็จะตัดบทหรือเปล่า นะครับ เยอะขนาดนี้ เอ ไอ ก็น่าจะตัดบทแหละเนาะนะครับ เพราะเปลืองหน่วยความจำในการคิดพอสมควรแหละ อ่ะ สรุปแล้วนะครับ จำนวนวิธีเท่ากับเท่านี้นะ เรียบร้อย ต่อสักอีกหนึ่งตัวอย่างครับ หนึ่งตัวอย่างสำหรับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ในตะกร้าใบหนึ่งนะครับ มีเงาะอยู่แปดผล มีส้มอีกสี่ผล มังคุด สองผล มีอยู่สามชนิดเนาะ อ่ะ หมดแล้วนะครับ จงหาจำนวนวิธีในการเลือกหยิบผลไม้สี่ผลจากตะกร้านะครับ โดยที่อ่ะไม่มีเงื่อนไขอื่นเพิ่มเติม ขอแค่ได้ผลไม้มาสี่ผลก็พอจะได้อะไรบ้าง ไม่ได้สนใจ นะครับ ไม่มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมงั้นก็สบายหน่อยเนาะนะครับ เหมือนการคิดธรรมดาเลยนะครับ ก็คือตีเหมาผลไม้เลยครับ มีกี่ผลก็ช่างเถอะนะครับ ขอแค่ได้มาสี่ผลนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าสู่แนวคิดง่ายๆครับ ผลไม้ทั้งหมดก็จะเกิดจากการรวมผลไม้ย่อยๆนะ รวมเป็นจำนวน เป็นจำนวนเดียวๆมาเลย ซึ่งผลไม้ก็จะมีเงาะใช่ไหมครับ มีเงาะเท่าไหร่ มีเงาะแปดผล มีอะไรอีก มีส้มสี่ผลนะครับ แล้วก็มีมังคุดสองผล รวมเป็นผลไม้ทั้งหมดมาก่อนที่เราจะเลือกมานะครับ สิบสี่ผลด้วยกัน ใน สิบสี่ ผลนี้เราเอาอะไรก็ได้ขอให้ได้มาสี่ผลนะครับ สี่ผล เพราะฉะนั้นมันก็เข้าสู่รูปแบบการคิดแบบ พื้นๆเลยก็คือจาก สิบสี่ เลือกมาสี่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นเป้าหมายของเราที่จะดำเนินการก็คือหาค่าของ สี่สิบสี่ สี่ ครับ สี่สิบสี่ สี่ ก็แทนค่าเลย ก็เป็น สิบสี่ แฟกส่วน สิบสี่ ลบด้วย สี่ แฟก สี่ แฟกนะครับ สิบสี่ ลบด้วย สี่ ได้ สิบ แฟกเนาะ สิบ แฟก เราก็แตก สิบสี่ แฟก ออกมาจนถึง สิบ แฟก ก็พอแล้วนะครับ ก็จะได้ ตามนี้ นี่แตกออกมาแล้วนะ แตกออกมา แล้วก็ตัดเลยครับ สิบ แฟก กับ สิบ แฟก ตัด นี่รอตัดตลอด แล้วมีอะไรอีก สาม สี่ สิบสอง ครับ ปั๊บ แล้วก็ สอง ตัดกับ สิบสี่ ครับ นี่ โอเค ก็เหลือ เจ็ด คูณ สิบสาม คูณ สิบเอ็ด นี่เหมือนเลขเหมือนซ้ำๆกับตัวอย่างเมื่อกี้ไหมนะครับ เดี๋ยวดูก่อนสิ โอ้ อันนี้ สิบห้า เนาะ ใกล้ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันนะครับ อ่า ก็คูณเลยครับ เจ็ด คูณ สิบสาม คูณ สิบเอ็ด ครับ ตัวเลขข้างล่างไม่มีละนะครับ ก็ได้ค่าออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันเอ็ด นะครับ หนึ่งพันเอ็ด เนาะ ก็นี่แหละจำนวนวิธีครับที่เป็นไปได้ในการเลือกหยิบผลไม้สี่ผลจาก กล้าโดยไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ ได้ทั้งหมด หนึ่งพันเอ็ด วิธีนะครับ ข้อที่สองครับ ข้อที่สองก็ เป้าหมายคือหยิบให้ได้สี่ผลนั่นแหละ แต่ว่าขอให้ได้เงาะทั้งสี่ผลเลยนะ ผลไม้อื่นไม่เอาไม่เอานะครับ ก็แสดงว่าก็แสดงว่าเป้าหมายที่เราสนใจเนี่ยก็ถือว่าผลไม้ชนิดอื่นไม่ได้อยู่ในระบบในสารระบบนี้เลยนะครับ สนใจแต่เงาะเพียวๆนะครับอ้าวเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็หายไปเลย เพราะถ้ามีพวกนี้อยู่เราก็จะมี เอ่ออาจจะได้หยิบพวกนี้มาเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นสรุปเราก็โฟกัสเฉพาะเงาะครับ อ้าวเป้าหมายเงาะมีเท่าไหร่ เงาะมีแปดผล แต่ก็ขอให้ได้เงาะออกมาสี่ผลเนาะนะครับสี่ผลก็มาจากเงาะแปดผลนี่แหละ เพราะฉะนั้นค่าที่เราจะคำนวณก็คือค่า ซี แปด สี่ ครับ ซี แปด สี่ มีเงาะอยู่แปดผลขอให้ได้มาสี่ผล คำนวณครับ ก็จะเป็นแปดแฟกส่วนแปดลบสี่แฟกสี่แฟกนะครับ แปดลบด้วยสี่ก็เหลือสี่เนาะก็เป็นแปดแฟกส่วนสี่แฟกสี่แฟกก็แตกแปดแฟกออกถึงสี่แฟกครับ สี่แฟกไหนสี่แฟกไหนก็แตกออกไปเถอะเพราะมันเป็นสี่แฟกเหมือนกันทั้งสองตัวเลยข้างล่างเนี่ยนะครับก็แปด ก็ เป็นอะไรล่ะแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่แฟกเนาะนะครับ แล้วก็อีก แฟกหนึ่งครับเลขสี่หนึ่งก็แตกออกเป็นสี่คูณสามคูณสองนะครับจริงๆคูณหนึ่งด้วยนะแต่ว่ามันเปลืองหมึกปากกาก็ไม่เขียนหรอกเลขหนึ่ง ตัดไปเลย ปั๊บนี่ตัดแล้วมีอะไรอีกมีสี่ สองเป็นแปดเนาะก็อาจจะตัดก็ได้นะครับหรือมาพิจารณาสาม สอง หกอ่ะก็ตัดหกเลยก็ได้นะครับอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกันก็ขอสาม สองเป็นหกแล้วกันตัดกับหกนะครับแล้วก็สี่ตรงนี้ก็ตัดกับแปดก็ได้สองก็จะเหลือเลขที่คำนวณอยู่ครับมีสองมีเจ็ดมี ห้าเนาะ ก็จะได้เท่ากับเจ็ดสิบ วิธีนั่นเองนะครับเรียบร้อยครับสำหรับในกรณีนี้ขอให้ได้เงาะสี่ผลนะครับขอให้เงาะสี่ผลเงาะก็ต้องมาจากเงาะเนาะเขาระบุอยู่แล้วมีเงาะแปดผลเลือกได้สี่ผลก็ตามนี้นะครับ มีอีกไหม อ่ะมีอีกครับ ในกรณีนี้ก็คือไม่ได้ส้มเลยนะครับไม่ได้ส้มก็คือไม่เอาส้มอาจจะได้เงาะก็เป็นไปได้อาจจะได้มังคุดเพียวเพียวเพียวเออคงไม่เพียวเนาะมังคุดมีอยู่แค่สองผลแต่ต้องได้สี่นะครับ อาจจะได้เงาะเพียวๆทั้งสี่ผลหรืออาจจะได้ มังคุดแจมๆด้วยก็ได้นะครับแต่สิ่งที่เราไม่เอาเลยคือไม่เอาส้มนะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าส้มไม่มีอยู่ในสารระบบนี้เลยแล้วกันนะครับตัดออกไป นั่นหมายความว่าผลไม้ทั้งหมดก็จะมีให้เราเลือกหยิบอยู่แค่ แค่กี่ผลครับ แค่ สิบผลเท่านั้นเองเนาะสิบผลครับ แต่มันเหลืออยู่สิบผลยังไงเราก็ต้องการแค่สี่ผลนะนะนะครับ เป้าหมายก็คือไปคำนวณค่า สี่สิบสี่นะครับสี่สิบสี่อ่ะคำนวณ สี่สิบสี่ ก็จะได้จากสิบแฟกส่วนด้วยสิบลบสี่แฟกสี่แฟกครับสิบลบสี่ได้เท่าไหร่สิบลบสี่ได้หกนะครับก็เป็นสิบแฟกส่วนหกแฟกสี่แฟกแล้วเราก็แตกสิบแฟกตัวนี้ออกครับแตกจนไปสุดที่หกแฟกเพื่อรอตัดกับข้างล่างนะครับ ก็เป็นสิบคูณเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกเนาะนะครับตามนี้สี่แฟกก็แตกออกเป็นสี่คูณสามคูณสองก็อย่างที่บอกครับจริงๆมัน ควรจะแตกออกไปถึงเลขหนึ่งนั่นแหละแต่ว่า แตกไปถึงหนึ่งมันก็เท่าเดิมนะมันเปลืองหมึกปากกาเฉยๆก็เลยไม่เขียนครับก็เอาเท่านี้ แล้วยังไง อ่าหกแฟกก็ตัดครับ อันไหนอีกเนาะ เอ่อ มีสี่สองเนาะสี่สองแปดเมื่อกี้มันอยู่ห่างกันเราเลยไม่คูณนะไอ้ค่าเมื่อกี้นะครับอ่ะ แต่มันไม่มีให้ตัดแล้วก็เอา เราเอาสามตัดกับเก้าก่อนก็แล้วกันนะครับสามตัดกับเก้าก็ได้สาม สี่สองที่ว่าเนี่ยก็เอ่อเป็นแปดใช่ไหมแปดก็ไปตัดกับแปดข้างบนได้นะครับก็หายไปตัวเลขที่เราจะคำนวณก็จะมีสิบมีสามมีเจ็ดเนาะ คูณกันได้เท่าไหร่เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดคูณสิบก็ได้สองร้อยสิบนะครับนี่คือจำนวนวิธีครับในการหยิบผลไม้นะจากจากสามชนิดเนาะแต่ละ แต่ว่า จริงๆเราไม่สนใจส้มก็ตัดส้มออกไปมันก็จะเหลือผลไม้อยู่แค่สองชนิด จำนวนทั้งหมดสิบผล แต่ขอให้ได้สี่ผลก็คือสิบเลือกมาสี่นั่นเองได้จำนวนวิธีการเท่านี้แหละนะครับ สรุปอีกรอบนึงดังนั้นจำนวนวิธีการเลือกหยิบผลไม้ให้ได้ตามเงื่อนไขนี้คือไม่ให้ได้ส้มเลยก็จะมีอยู่สองร้อยสิบวิธีด้วยกันนะครับ อ่ะก็ถือว่าเยอะไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างการคำนวณหา ค่าที่เป็นจำนวนวิธีในการจัดหมู่นะครับตามตัวอย่างในคลิปนี้ ก็ จบจบไว้ก่อนนะครับพักไว้ก่อนยิ่งยังเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาต่ออีกทีในคลิปหน้าสำหรับตัวอย่างที่เหลือนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอความรู้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ